สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ วันนี้ไปรับเงินวัวสองตัวนะคะ ที่หน่อยทำคลิปล่าสุดนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนติดตามหน่อยเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ น้องวัวสองตัวนะคะ ตัวหนึ่งได้เจ็ดร้อยแปดสิบตัวอีกตัวหนึ่งน้ำหนักได้เจ็ดร้อยสี่สิบนะคะ เพื่อนๆวันนี้หน่อยจะมาอัปเดตรายได้สองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าแต่ละตัวได้เท่าไหร่นะคะไปไปชมกันค่ะ ไปเลย นี่คือตัวแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูยอดการขายกันนะคะ มาดูตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นชื่อของคุณประหลัดนะคะ เพราะว่าที่คอกที่ฟาร์มขุนหลายชื่อนะคะ มีชื่อพ่อชื่อคุณประหลัดแล้วก็ชื่อหน่อยนะคะ แล้วก็มีชื่อน้าด้วยนะคะ สี่ชื่อนะคะ ในการขุนนะคะ นะคะ มาดูรายละเอียดตัวนี้นะคะ เป็นชื่อของคุณประหลัดนะคะ ตัวนี้นะคะ ชำแหละวันที่ยี่สิบหกธันวานะคะ เพราะว่าหน่อยได้เอาวัวเข้าสหกรณ์วันที่ยี่สิบห้าธันวานะคะ เป็นวันคริสต์มาสพอดีนะคะ ค่ะ น้ำหนักเริ่มขุนสี่ร้อยนะคะ เพื่อนๆ น้ำหนักเมื่อชำแหละนะคะ คือเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า แต่ตอนที่หน่อยเอาเข้าไปชั่งเมื่อวันที่ยี่สิบห้านะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบนะคะ เพื่อนๆ ก็หายไปกี่กิโลก็เพื่อนๆลองลบดูเอานะคะ เหลือเจ็ดร้อยสี่สิบเก้านะคะ เพื่อนๆ น้ำหนักซาก สี่ร้อยยี่สิบหก นะคะ เปอร์เซ็นต์ซากออกมาเป็น ห้าสิบหกจุดแปดแปด โอ้ ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ มาสรุปกันนะคะ คือน้องวัวตัวนี้ขุน สิบสอง เดือนนะคะ ได้น้ำหนักเพิ่ม สามร้อยสี่สิบเก้า นะคะ อัตราการเจริญเติบโต ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กิโลกรัมต่อวัน หรือว่า เก้า ขีดต่อวันนะคะ เพื่อนๆ โอ้ โตมากเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตามรายละเอียดตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทางสหกรณ์ให้เกรดสามนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ขาดไปหนึ่งช่องนะคะ เพื่อนๆ ขาดไปตรงขยายพันธุ์สัตว์ไม่มีลูกโคเกิดในคอกภายในหนึ่งปีนะคะ หน่อยก็อดไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการรายละเอียดนะคะ เรามาดูยอดขายนะคะ นี่ค่ะ ยอดขายนะคะ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ นี่คือยังไม่ได้ทางสหกรณ์ยังไม่ได้หักอะไรนะคะ นี่คือยอด ยอดรายได้ของน้องวัวตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูว่าทางสหกรณ์หักอะไรไปบ้างนะคะ พอดีกระดาษขาดนะคะ เพื่อนๆนี้ค่ะค่ะ ยอดเมื่อกี้นี้คือ เก้าสี่แปดเจ็ดสอง นะคะ นี่ก็คือยอดรวมนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดรวมนะคะ เก้าสี่แปดเจ็ดสอง นะคะ มาหักค่าอาหารสัตว์นะคะเพื่อนๆ หกพันหกร้อย นะคะ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ค่าหุ้นค่าธรรมเนียมเช็คเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ มาหักค่าเนื้อด้วยนะคะ ซื้อ ให้ช่วยสหกรณ์นะคะ สองกิโลนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ เหลือกลับบ้านนะคะ ตัวนี้นะคะ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาทนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ แล้วทีนี้เราเอามาหักของเรานะคะเพื่อนๆ เราตัวยอดเงินตัวนี้นะคะ เรามาหักค่าน้องวัวกันนะคะ ตัวนี้หน่อยซื้อมาสามหมื่น สามหมื่นเจ็ดพันนะคะ ตัวนี้นะคะ สามหมื่นเจ็ดพัน มันก็จะเหลืออยู่ ห้าหมื่นนะคะ ห้าหมื่นสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ สี่ร้อยสามสิบสามบาท มาหักค่าอาหารอีก สองหมื่นนะคะ การขุนสิบสองเดือนนะคะ หน่อยหักออกไป สองหมื่นนะคะ ก็เหลือให้หน่อยอยู่ สามหมื่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าคาด ก็ถือว่าได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันนะคะ ตัวนี้เกรดสามนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันนะคะ
ตัวนี้คือตัวที่สองจ้า
ตัวที่สองเป็นชื่อของพ่อนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้ำหนักเมื่อตอน ส่งเข้าวันที่ยี่สิบห้านะคะ ตัวนี้จะได้น้ำหนักอยู่เจ็ดร้อยสี่สิบกิโลนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าจะเหลือกี่กิโลนะคะ น้ำหนักเริ่มขุนสี่ร้อยนะคะ น้ำหนักเมื่อชำแหละนะคะ เจ็ดร้อยสิบกิโล แปลว่าเขาทางสหกรณ์ได้หักออกไปอีกสามสิบกิโลนะคะ ภายในคืนเดียวนะคะเพื่อนๆที่บอกว่าน้ำหนักลดนี่คือ ต้องรอคือเอาเข้าวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกเขาถึงจะชำแหละนะคะ มันก็หายไปในตรงน้องวัวฉี่ด้วยขี้เป็นขี้วัวออกมาด้วยนะคะ ก็ ไอทางสหกรณ์ก็หักลงมาเหลือเจ็ดร้อยสิบกิโลนะคะแปลว่าตัวนี้หายไปสามสิบกิโลนะคะเพื่อนน้ำหนักซากสามร้อยแปดสิบเก้านะคะ เปอร์เซ็นต์ซากออกไม่เยอะเหมือนตัวเมื่อกี้นี้นะคะเพื่อนๆ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเก้านะคะ ไม่ถึงห้าสิบห้านะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ มาดูสรุปกันนะคะ ตัวนี้ใช้เวลาขุนอยู่สิบสี่เดือนนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ขุนสิบสี่เดือนนะคะ ได้น้ำหนักเพิ่มอยู่สามร้อยสิบกิโลนะคะ อัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่หกขีดนะคะ ศูนย์จุดหก เก้านะคะ เกือบเจ็ดขีดต่อวันนะคะ ตัวนี้ได้เกรด สามจุดห้า นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เย้ ดีใจจังเลย ตัวนี้ได้สามจุดได้เกรด สามจุดห้า นะคะ ก็รายการดังนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ขาดขยายพันธุ์สัตว์ไม่มีลูกโคเกิดในคอกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆอดไปนะคะหนึ่งรายการนะคะ ตัว สามจุดห้า เราจะได้ตัวนี้เพิ่มนะคะเพื่อนๆค่าส่งเสริมคุณภาพซากนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะแถวสุดท้ายนี่นะคะ ค่าส่งเสริมคุณภาพซากนะคะตัวนี้หน่อยจะได้เพิ่มนะคะหน่อยได้เพิ่ม หกพัน นะคะเพื่อนๆมาดูยอดนะคะยอดขายตัวนี้ได้เท่าไหร่นะคะ ยอดขายตัวนี้ได้ เก้าหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะเพื่อนๆเย้ ขาดอยู่ สามพัน กว่าบาทนะคะก็เกือบแสนนะคะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปให้ดู ไอ้รายการหักนะคะ รายการหักก็ นี่นะคะ เก้าหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะยอดรวมนะคะมาหักค่าอาหาร หกพันแปดร้อย นะคะเจ็ดสิบสองบาทหักค่าหุ้นหักค่าธรรมเนียมเช็คเหมือนเดิมนะคะหักค่าเนื้อนะคะสี่ร้อยเหลือกลับบ้าน แปดหมื่นแปดพัน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดเก้า สตางค์นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้น้องวัวตัวนี้หน่อยซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพัน นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองลบบวกดูนะคะตรงนี้นะคะ สามหมื่นห้าพัน นะคะราคาน้องวัวที่ซื้อเข้ามาขุนนะคะ แล้วเราก็ต้องมาหักค่าอาหารอีก สองหมื่น นะคะ หรือ สองหมื่นห้าพัน ก็ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้ขุนสิบสี่เดือนนะคะเพื่อนๆตีไป สองหมื่นห้าพัน นะคะ สองหมื่นห้าพัน กับ สามหมื่นห้าพัน เป็นเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น สามหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่นห้าพัน ห้าเป็นหก หกหมื่น หกหมื่น ก็ยังเหลือให้หน่อยนะคะ สองหมื่นแปดพัน โอเคไม่ขาดทุนนะคะเพื่อนๆเย้ แปลว่าสรุปแล้วสองตัวนี้ก็ได้กำไรอยู่นะคะ ตัวตัวแรกได้ สามหมื่น ตัวนี้ได้ สองหมื่น กว่านะคะก็แปลว่าได้อยู่ ห้าหมื่น กว่านะคะ ก็โอเคนะคะนี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะในการ ขายวัวแต่ละรอบนะคะ ก็ส่วนมากเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ค่อยขาดทุนนะคะแต่จะได้กำไรน้อยหรือกำไรมากก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องวัวด้วยนะคะการกินอาหารนะคะกับประกอบกันกับกับหลายๆอย่างนะคะลักษณะน้องวัวด้วยนะคะโครงสร้างดีไหม ลักษณะมากินอาหารเก่งไหมนะคะเพื่อนๆถ้าโครงสร้างไม่ดีถ้าไม่กินอาหารไม่เก่งก็ จบเหมือนกันนะคะไม่ได้นะคะขาดทุนนะคะเราก็ต้องมีความเสี่ยงนะคะการค้าขาย การทำอะไรลงทุนเราก็ต้องมีความเสี่ยงนะคะแต่ความเสี่ยงของการเลี้ยงโคของเราก็มีน้อยนะคะเสี่ยงความ ว่าน้องวัวจะเป็นอะไรไปก็ไม่ค่อยมีนะคะส่วนมาก เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ค่อยมีนะคะที่ฟาร์มนะคะ เพราะมันอยู่ขึ้นอยู่กับเราบริหารจัดการด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆรอชมติดตามกันต่อไปนะคะเดี๋ยวหน่อยจะซื้อน้องวัวเข้ามาขุนอีกนะคะและจะอัปเดต เป็นคลิปให้น้องเพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าซื้อราคาประมาณนี้ตัวเท่านี้นะคะเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ